ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนะครับของเซียนนาดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับรอบนี้นะครับเซียนนาดีสิพาตาม ลาวพัฒนาอปากน้ำนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มาแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มาเด็กก็ลงคือเก่านะครับเนาะ ครับลาวพัฒนาของท่านอาจารย์อปากน้ำนะครับ แตกทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาเข้ามาเบิ่งผลหวยลาวออกซะก่อนเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ผลหวยลาว รอบวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ ครับผลหวยลาวออกนะครับ หนึ่ง เก้าแปด สอง ห้าหนึ่ง ครับเลขล่างออกแปดสองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แปดสองล่างนะครับ ครับผลงานของท่านอาจารย์อปากน้ำนะครับ เตรียมเป๋าเลยพี่น้อง เอฟ ซี ครับเพราะว่าเลข เลขบนออกสองห้าหนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับส่วนเลขล่างออกแปดสองนะครับ ครับงวดวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ ครับก็มาต่องวดเลยนะครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เซียนนาดีก็อดใจบ่ไหวคือกันอยากลงให้พี่น้องเฮานะครับ ต่องวดนะครับงวดประจำวันที่สิบสองนะครับเนาะ สิบสอง กุมภาพันธ์ กุมภาพันธ์เนาะครับเนาะ สองห้าหกเจ็ด สิลงตะมือตะเว้นพี่น้อง เอฟ ซี เสียนาดีก็ได้ <coughs> ครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับรักษาสุขภาพเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับต่องวดลาวพัฒนานะครับ ครับลาวพัฒนานะครับ อาจารย์อปากน้ำนะครับ ครับ เป็นดีดีพี่น้อง เอฟ ซี อาจารย์อปากน้ำนะครับ อัตยาศัยดีนะครับแต่ ทางช่องก็บ่รู้คือกันว่าเพิ่นส่งให้ทาง ช่องอื่นบ่ก็บ่รู้เนาะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นผูกมัดไว้กับเซียนนาดีเลยนะครับเด้ออาจารย์ออปากน้ำเพิ่นว่าเพิ่น สงสารเซียนนาดีครับเพิ่นว่าอยากให้ยอดวิว คนติดตามเซียนนาดีหลายๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็เลยส่งให้แต่ เซียนนาดีเพิ่นวางสั่นเนาะอันนี้ก็บ่รู้คือกันนะครับว่าเพิ่นส่งให้ทางใดแด่ก็บ่รู้นะครับเนาะ ครับรอบนี้นะครับ <coughs> มาแล้วนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับ สายวิ่งสายรูดเอาเบิ่งเด็กวิ่งเด็กรูดอาจารย์ก่อนนะครับเนาะ เลขวิ่งของท่านอาจารย์นะครับมีสามตัวด้วยพี่น้อง เอฟ ซี ครับมีสามตัวแต่ว่าเพิ่นวิ่งเด่นแค่สองคู่นะครับ โอแค่สองตัวนะครับ เอาวิ่งเด่นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาเลขวิ่งก่อนนะครับ วิ่งนะครับ หนึ่ง ศูนย์ เก้าครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาตัวเด่นนะครับตัวเด่นเลขวิ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เด่นนะครับ ครับเด่นนะครับ หนึ่งกับ ศูนย์อ้าวมาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นมาแล้วนะครับเลขวิ่งของท่านอาจารย์นะครับ ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณอาจารย์ไว้ ก่อน ลงคลิปแล้วพร้อมนะครับว่าส่งมาให้ เซียนนาดีก็เป็น บุญเป็นคุณแห้งแล้วนะครับ ที่ส่งมาให้นะครับในลง ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮานำนะครับเซียนนาดีก็ได้บุญนำ ท่านอาจารย์นำคือกันเพราะว่าเป็นสายบุญให้ ต่อเนาะครับเนาะสายบุญนะครับ ครับท่านอาจารย์บอกว่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดโชคหมานเนาะครับเนาะเพิ่นบอกว่านะครับ ใครโชคหมานนะครับให้ มาทำบุญ ให้ซอยเซียนนาดีสั่งองค์พระแม่ธรณีว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ อันนี้ก็ เพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์นะครับใดๆนะครับเสียงเพิ่นก็บ่ให้สัมภาษณ์ ครับ ทุกกรณีนะครับบ่ให้สัมภาษณ์นะครับได้แต่มาแต่ช่องของเซียนนาดีอีกช่องอื่นเพิ่นก็เซียนนาดีก็อนุญาตให้เพิ่นเอาไปลงได้คือกันนะครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี อนุญาตให้ไปลงได้แต่ว่าเพิ่นว่าให้ เป็นสายบุญซอยเซียนนาดีนะครับว่าอยากสร้างองค์พระแม่ธรณีให้มันแล้วนะครับ เซียนนาดีก็โทรคุยกับเพิ่นอยู่มื้อนี้นะครับเพิ่นก็ปรึกษาอยู่ ถ้ามันโชคมันหมานอีหลีนะครับ เพิ่นสิผลักดันให้ ถูกอยู่ตลอดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นรับประกันให้เลยว่า ปีหนึ่งนี่สิบ่ให้หลุด พอสิบงวดเพิ่นว่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี บัดนี้เดือนหนึ่งมีจักเทื่อล่ะพี่น้อง เอฟ ซี ลาวพัฒนา อาทิตย์หนึ่งมีสามเทื่อ เบิ่งดูพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่น กล้าการันตีให้ครับนะครับ ครับจับคู่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ที่ว่าเซียนนาดีเว้าโดนเด้อเพราะว่าเอาคำเพิ่นเว้า มาสานต่อนะครับมา บอกกล่าวกับพี่กับน้องนะครับเพื่อพี่น้องอยาก เฮ็ดอยากสร้างซอยเซียนนาดีนะครับเพราะว่า สร้างคนเดียวมันบ่แล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ก็อยากให้พี่ให้น้องเฮาร่วมบุญนำคือกันนะครับ ครับสิได้เห็นการ ถ้าเฮาสร้างเสร็จไวนะครับก็สิได้เห็นการ บวงสรวงไวๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าเฮาได้ไวนะครับ เซียนนาดีก็ภาวนาก็อยากให้ สร้างแล้วคือกันนะครับ ครับจับคู่ครับพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งหกครับพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งหก ไปด่วนๆโลดบ่โดนแล้ว บ่โดนๆก็กระจายข่าวบุญดอกพี่น้อง เอฟ ซี ให้พี่น้องเฮา ได้รับรู้รับทราบนะครับเนาะ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะครับ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ศูนย์แปดนะครับ มือสิไปไว้ก็เสียงแล้วเขียนนะครับ <laughs> เอามีตัวกันคือเก่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ข้าตะเบาลืมบรรยายเลขออกให้พี่น้องเฮาฟังนะครับออกตัวใดเนาะ เอาเขียนเรียบร้อยกันครับกันนะครับ เก้าสี่กับเก้าห้าครับพี่น้อง เอฟ ซี เก้าสี่กับเก้าห้า ครับถามมาลักหนึ่งเด่นนะครับก็มีหนึ่งหกนะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดไปด่วนๆนะครับถามมาลักศูนย์กับศูนย์หก ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดครับพี่น้อง เอฟ ซี อย่าตาไล่เด้อมีแต่ปากกาแดงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอามาเบิ่งผลหวยลาวออกสักก่อนนะครับ ของท่านอาจารย์มาเบิ่งผลงานของท่านอาจารย์เนาะครับเนาะ เพราะว่าผลหวยลาวออก หนึ่งเก้าแปด หนึ่งเก้าแปดสองห้าหนึ่งเลขล่างออกแปดสองนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับนี่แตกทั้งบนทั้งล่างนะครับเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งของท่านอาจารย์สองก็แตกบนนะครับ เลขหนึ่งก็แตกล่างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ส่วนชุดจับคู่นะครับ อันนี้แตกล่างนะครับ เขาตัวกลับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งหากับเขาตัวกลับคือกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับขอขอบบุญขอบคุณนะครับท่านอาจารย์ออกปากน้ำนะครับ ครับส่งตัวเลขแนวทางมาให้เซียนนาดีเนาะหรือลงให้พี่น้องเฮา สามตัวมาตัวแต่ว่ามาสองตัวเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สามตัวมาสองตัวเลยรอบนี้ครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ลาวพัฒนาท่านอาจารย์อปากน้ำนะครับ ครับต่องวดนะครับ ครับวิ่งหนึ่งศูนย์เก้านะครับตัวร่องก็มีเก้านะครับเด่นสุดก็คือ หนึ่งกับศูนย์นะครับเลขวิ่งนะครับวิ่งเด่นนะครับ ครับจับคู่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะครับ ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะครับพี่น้องที่ กันเก้าสี่กับเก้าห้านะครับ ครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง เอฟ ซี เซียนนาดีก็ยังพันอีกขอพี่น้องเฮาดอกนะครับ <laughs> พันอีกเฮ็ดคลิปมากก็บ่ใครขอพี่น้องจักเที่ยก็อยากอายขอเนาะเอ้า รอบนี้ขอสักกัดเนาะ คนละไลค์คนละแชร์ด้วยพี่น้อง เอฟ ซี ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เซียนนาดีนำแน่นะครับ ครับก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคมั่นกันสุขสุขคนเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับรอบนี้ลาวพัฒนาออกปากน้ำนะครับ ให้เฮงๆปังๆกันสู่สุขคนครับ